ไปเดินไปนี่ไป
เดินไปไหน
เดินไปไกลๆ ออแกนพาเดินไปชม ชมหนอง ไหนออแกนอยู่ไหนอะ ไม่เห็นออแกนเลย
แกนตามตูดหนูแล้ว
<laughs>
ป๊าป๊ากล้องจะดับ กล้องจะดับ
เป็นไร ไหว้พระยังครับ
สาธุให้มีรางวัลที่หนึ่งนะ
ขอให้แล้วน้องให้หนูให้ป๊าป๊า ป๊าป๊า เขาขี่จักรยานอ่ะ
ไม่มีลูก
ฮะ
ไม่ไม่มี
จักรยานยายแสงอ่ะ
สาธุแล้ว
สาธุขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะให้ป๊าป๊า
ครับ
ไปไหนอ่ะ
เล่น เล่นเล่น
ขี่จักรยาน
ไม่ได้สาย
ไปเข้างาน
อ่า
ขี่จักรยานยายแสงอ่ะ
ไม่มีไม่มียายแสงป่วย โดนรถชนนะ โอ้ยอากาศเย็นดีเลยอ่ะ มานั่งเล่นอยู่ริมหนองน้ำ หนองน้ำที่บ้าน
นี่ไง
ปู
ป๊าป๊านี่ไง
ไหนครับ
ป่า
ติ้งเก
ป่ากับหน้า
ติ้งเกติ้งเก
เดินไปทางนั้นใช่ไหม
ใช่
จะเดินไปไหนเดินไปหาป่ากับหน้าเหรอ
ใช่
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะได้มาอีก
ก็ใช่ไง ป๊าป๊าก็บอกไง
บอกว่า
บอกว่ากลับได้แล้วก็จะกลับทำตามบอก ไม่ไกลหรอก
แต่ก่อนป้าวิ่งรอบหนองน้ำเลยนะเนี่ยออกกำลังกายกัน
ป๊าป๊า
ครับ
ไปทางนี้
บรรยากาศอยู่บ้านครับ
ป๊าไปทางนี้
ไม่ไปแล้วลูกป่าหน้าเขาจะทำกิจกรรมตอนเย็นกันแล้วนึ่งข้าวหุงข้าวทำกับข้าว
อยากไปดูเขาทำ
ไม่เอาไม่เอา หาเก็บผักไหม มีผักด้วยนะ อันนี้ผักขี้เหล็ก นี่ผักขี้เหล็ก
หนูอยากไปเก็บหนูอยากไปจับปูอะค่ะ
ปูไม่มี อุ้ยนี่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 อะไรนี่ มาดูนี่ นี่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  นี่อะไรเนี่ย
หนอน
หนอนอะไรเนี่ย
ไปหยิบเข้ามาหน่อย
หยิบไปทำไมอะลูก
ให้เอาแกนดู
โอเคเห็นหนอนไหม
หนอนน่ากลัว
โอ้ยนี่รั้วกินได้เลยนี่นะ ใบมะขามอ่อน
มะขามอ่อนเหรอ
ใช่ มีผักขี้เหล็ก ใบมะขามอ่อน
มันดอกบัวสวยมากเลยเป็นเรียงเป็นเถาอ่ะ
มะม่วง ไหน มันไม่ใช่ดอกบัวนะนี่
มันเหมือนดอกบัวเฉยๆหนูพูด
อ๋อ มะม่วง ออร์แกน
มะม่วง
ขอหน่อยค่ะ
ฟ้านะ
บ้านสวนหลานไปทางนี้เลยครับ ไป ข้างกำแพงวัดเลยเนาะ
ป๊า
ครับ
หนูอยากไปจับปูอ่ะ
จับปูไม่ได้ลูกป่ะป่ะ กลับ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 
หนูจะเดินตามป๊าป๊า
ไป
เฉยๆไปตามค่ะ
อยู่คนเดียวนะ
อยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวนะ
มันสวยอ่ะต้นเนี้ย
ต้นอะไร
เดี๋ยว อยู่คนเดียวนะ
ต้นไม้ต้นนี้
อยู่คนเดียว
หนูจะจับมือป๊าป๊า
หนูก็จับ
จับด้วยกันจับด้วยกันจับด้วยกัน
ป๊าป๊า
จับด้วยกัน
ป๊าป๊า
จับด้วยกัน จับด้วยกัน
มาจัง มันก็ไปคนเดียวแล้ว
ระวังรถ ระวังรถ
แม่ระวังโอเคก็จะพูดอ่ะ
ดูดูผีเสื้อนี่ เห็นไหมเนี่ยผีเสื้อนี่
สวยมากเลยเป็นสีอะไรอ่ะ สีม่วงเหรอสี
สีเขียวอ่ะ เขียวเหลืองเหลือง
สีเขียวสีเขียว
รถรถรถลูกรถ เด็กงอน
ป๊าป๊า หนูมีนมกินไหมอ่ะ
มีมีมี
นมอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่กินอ่ะ ไม่รู้มันเป็นรสข้าวไม่ชอบอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
นี่ประดู่อ่ะ
ฮะ
อันนี้ดอกประดู่อ่ะลูกประดู่อ่ะ
ป้าหนูไม่อยากกินนมไมโลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยากกินนมโฟร์โมสช็อกโกแลตอ่ะแม่ แม่ก็นมบัวแดงอยากกินอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้กินนมวัวแดงแหละ
พาไปซื้อนมบัวแดงหน่อยไม่มี
บรรยากาศวัดบ้านเรานี่มะม่วง
มะม่วงวัดใครจัดมะม่วงเอาไปขายบาปมาก
แต่เวลามันสุกมันอร่อยมากเลยเนี่ย มะม่วงเนี่ย
มะม่วงป่าเหรอ
ใช่
มะม่วงป่าเหรอ
ไม่ใช่
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วงที่ทำจาก
ภาษากลางเขาเรียกว่า
มะม่วงทำจาก
ภาคกลางเขาเรียกว่า มะม่วงกระสอ
มะม่วงทำ ส้มตำทำจากมะม่วงเหรอ
ใช่
เอ้าหนูก็กินมะม่วงเป็นอยู่แล้วนี่
วัด บ้านเรา
ค่ะป๊าป๊า
หมู่บ้านเล็กๆติดหนองน้ำ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าค่ะ
ครับ
ถ้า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  ถ้าเป็นส้มถ้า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 ส้มตำทำจากมะม่วงหนูก็กินมะม่วงอยู่สิ จะจับ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสวเด้อครับ ช่องของป๊าป๊าของหนูเองค่ะ ขอบคุณค่ะ